สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการทางออกประเทศไทยนะคะวันนี้พบกับดิฉันกุลธิดาชวนกุลเช่นเคยนะคะพบกันในวันนี้แน่นอนค่ะถ้าหากกล่าวถึงเรื่องของการเมืองเนี่ยเราก็หวังนะคะว่าเมื่อเราเลือกตั้งมาแล้วเนี่ย ที่เขาเคยหาเสียงไว้นะต่างๆนานาเนี่ย และโดยส่วนใหญ่ก็จะหาเสียงเพื่อให้ประเทศเจริญก้าวหน้าให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเราก็หวังว่าเลือกเขามาแล้วเนี่ยเราจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ แต่ก็จะเห็นว่ามีอยู่ยุคนึงอ่ะที่ประชาชนรู้สึกมีความหวังจากที่ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยมีความหวังไม่ค่อยใส่ใจกับเรื่องของการปกครองสักเท่าไหร่ก็คือยุคของอดีตนายกทักษิณที่ประชาชนรู้สึกว่า นี่คือประชาธิปไตยและนี่คือประชาธิปไตยที่กินได้และในวันนี้ที่อดีตนายกทักษิณได้กลับมาแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยต้องเดินทางออกนอกประเทศไปนะคะด้วยการถูกกล่าวหาว่าทุจริตคอร์รัปชันพอวันนี้กลับมาจะสามารถทำให้คนไทยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่เปลี่ยนไปจากก่อนหน้านี้หรือไม่นะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันกับทางคุณเผด็จภูรีปฏิภาณหรือว่าพญาไม้นะคะสวัสดีค่ะคุณเผด็จคะ
ครับผม
คือที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นการต่อสู้กันของฝ่ายเผด็จการกับประชาธิปไตยใช่ไหมคะต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาเราก็มีการรัฐประหารมาแล้ว13ครั้งด้วยกันณวันนี้เราก็มีนายกคนที่30แล้วแปลว่าเราก็มีนายกผ่านมา30คนแล้วในส่วนของครม.ก็เป็นชุดที่63แล้ว
ครับ
แต่ถ้าเรามาดูจริงๆเนี่ย ก็เหมือนกับว่าความเป็นอยู่ของคนไทยก็ไม่ค่อยได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปมากไหมคะทุกวันนี้ก็ดูเหมือนจะยังจนกันอยู่เหมือนเดิมเลยมันเกิดเพราะอะไรคะ
จริงๆแล้วมันเร็วลง
อืม
นะตอนผมเกิดเนี่ยมีคนชั้นกลางมากกว่านี้ มีเศรษฐี
อืม
ระดับโลกน้อยกว่านี้ เศรษฐีแสนล้านไม่มีตอนผมเกิด ไม่มี นะฮะไม่มีเศรษฐีแสนล้านหลายแสนล้าน คนชั้นกลางจำนวนมหึมา ทุกตอกซอกซอยเต็มไปด้วยคนชั้นกลาง มีร้านชำร้านขายอาหาร นะข้างริมมีร้านขายตรงก๋วยเตี๋ยวเต็มหมดทุกคนอยู่มีความสุข
อืม
นะฮะ แต่วันนี้มันกลายเป็นไม่มีแล้ว ตอกซอกซอยหายไป นะฮะร้านสะดวกซื้อเข้ามาแทนที่
อืม อืม
หาบเร่แผงลอยหายไป นะฮะ กลายเป็นอาหารกล่องหมด นะ หมูตามเขียงหายไปเข้าอยู่ในห้าง หมดนะฮะมันเปลี่ยนแปลงไปหมดแต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้อาชีพหายไป อาชีพของคนจำนวนมากหายไป นะ กลายเป็นว่าคนทำงานบริษัทหรือราชการ แต่อาชีพที่เป็นปกติที่เลี้ยงดูทำให้ประเทศไทยเติบโตมาถึงวันนี้มันหายไปหมด
ที่เป็นแบบอาชีพอิสระ
ไม่มีการพัฒนาใดๆทางนวัตกรรมที่เกิดขึ้นจากการประดิษฐ์คิดค้นเลยเพราะว่าเมื่อทุกคนไปอยู่ในนั้นแล้วมันก็จบไป นะมันก็จบ มันก็เป็น ต้องถือว่าตั้งแต่ปี 75 ถึงปีนี้เนี่ย91 ปีเนี่ย เรา ทรุดโทรมลงมาตลอดเวลา
อันสืบเนื่องมาจากการรัฐประหารไหมคะ
อันนั้นคือเป้าหมายหนึ่งเลย นะฮะ นั่นคือเป้าหมายแรกเลย เมื่อการมีการผ่านเสร็จขึ้นพลเอกเปรมไม่ได้เป็นคนทำรัฐประหารนะ แต่เขามาเป็นนายกระหว่างรัฐบาลเลือกตั้งกับตัวนายกแต่มาในทางประชาธิปไตย8 ปีของป๋าเปรมเนี่ย เงินเยอะเหลือเยอะเพราะเขา เหมือนจังหวะโชคดีด้วยเจอแก๊สในอ่าวไทยอะไรนะแล้วตัวเขาก็เป็นคนที่ป๋าเปรมก็เป็นคนที่ไม่ฟุ้งเฟ้อไม่ทำอะไรที่มันเติบโตเงินมันก็เหลือเยอะ
อืม
เขาเรียกป๋าใช้คำว่าช่วงโชติชัชวาลนะ
อืม อืม
พอป๋าเปรมไปปั๊บ ชาติชายขึ้นมา
อ่า
คุณชาติชายเป็นคนมีวิสัยทัศน์
อ่า
มีเงินเยอะ
เพราะว่าป๋าเปรมเก็บเอาไว้ให้แล้ว
โอกาสมาก ป๋าเก็บไว้ให้8 ปีแล้ว
<laughs> อ่า
ใช่ไหมคุณชาติชายมีวิสัยทัศน์แล้วก็เป็นคนอินเตอร์เพราะไปอยู่เมืองนอกมานำพระถูกปฏิวัติ
อ
ให้ไปอืยู่อาร์เจนตินาไปอยู่สวิตมานานมาก
ม
ก็รู้จักคนเยอะแยะ ก็ได้สะสม vision ต่างๆมากมาย
อืม
พอได้เงินจากคุณมีเงินมีสมอง
อืมอืม
ก็ไป ประเทศก็โผล่ขึ้นมาตูมโอ้โห ทุกอย่างมันวิลิศมาหราหมด
แต่ก็มาคู่กับคำว่าบุฟเฟ่คาบิเนต
อันนั้นเป็นคำกล่าวหาของคนอยากจะล้มล้างเขา
อืม
มันเรื่องของการกล่าวหาเพื่อจะหาเหตุเมื่อก่อนก็หาเหตุเป็นคอมมิวนิสต์ มาหาเหตุเป็นคอร์รัปชันมาเหตุว่าล้มล้างราชวงศ์ ก็มีแต่การหาเหตุกันมาตลอดนะฮะ
อืม
เราก็จะไปถึงว่า รัฐบาล ชาติชายกำลังอยู่มาดีๆ
อืม
ถูกปฏิวัติ
ก็นี่แหละเป็นเหตุผลที่นำมาสู่การยึดอำนาจใช่ไหมคะ
ก็ปฏิวัติเปรี้ยงไป ปฏิวัติปี35 36ใช่ไหมไม่ใช่ปฏิวัติตะกุมปั๊บเสร็จ พอคณะปฏิวัติหายไป ปี40ก็มา40 เนี่ยการร่วมละลายการ
อืม
ความพินาศทางเศรษฐกิจในปี 40 เนี่ย
อ่า
เกิดจากการปฏิวัติ
ต้มยำกุ้งใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าเมื่อปฏิวัติเสร็จเนี่ย มันช่วงสั้นๆไงเขาอยู่ได้ คุณอนันต์อยู่ได้ปีกว่า
ชวน อืม
แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นคุณสุจินดาเดือนเดียว
อืม
จากนั้นก็เป็นผลพวง
อืม
วันที่เขาปฏิวัติเนี่ย มีการเป็นครั้งแรก ที่มีการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินของคณะรัฐมนตรี ตั้งชื่อมาเลย
อืม
แล้วก็มีการเข้าไปตรวจสอบ ว่าเราก็รู้ว่าถ้าเราไปตรวจสอบคณะรัฐมนตรี ว่ามั่งมีสีสุขร่ำรวยมาจากอะไรเนี่ย มันก็ทำให้เขาตกใจ คณะรัฐมนตรีก็ไม่ตกใจไม่เท่าไหร่ องค์กรต่างๆที่เคยทำมาหากินอยู่ข้างรัฐบาลพวกนี้ตกใจตาม นักการเมืองทั้งหมด ในสภา ตกใจด้วย ทุกคนขนเงินออกนอกหมด
อ
เพืราะกลัวการตรวจสอบ
ม อืม
ไม่มีใครรู้ว่าเขาจะอยู่ปีนึงนี่ ใช่ไหมก็นึกว่าเขาต้องอยู่นานแล้วมีการตรวจสอบทรัพย์สินทุกคนก็ขนเงินหนีออกหมดใครก็ต้องซุกซ่อนฝัง
อืมฮึ
มันก็หมด เลือดมันก็ไม่มีเพราะเงินเนี่ย ถ้าเลือดมีความสำคัญกับร่างกายเท่าไหร่ เงินก็เป็นมีความสำคัญกับประเทศเท่านั้น
อืมฮึ
อันเดียวกัน
ค่ะ
พอเลือดมันหาย ร่างกายมันก็อ่อนแอโรคภัยไข้เจ็บก็ลุกลานปี 40 ก็เลยล้ม
อ
เพราะว่าพวกนักการเมืองทั้งหลายแหละ
ืม
ขนเงินออกหมด เอาไปฝากนู่นฝากนี่มีการทำอะไรหลายอย่าง มันก็พัง กู้เงินมาเอาที่ดินราคาถูกจำนำราคาแพง แล้วก็ไปขายให้คนก็ไปสร้างบ้านกู้เงินพอได้ที่ดินเสร็จก็ไปกู้เงินมาจะสร้างอพาร์ตเมนต์สร้างแล้วก็ทิ้ง ขายไม่ได้ จบ ประเทศแล้วก็ทรุดพรวดลงไป นั่นแหละคือเหตุผล
อืม ในปี 40
พอมาถึงยุคอีกยุคหนึ่ง
ค่ะ
เอาคุณทักษิณแล้วกัน
ค่ะ
นะก็โอเคใช้หนี้ได้ทุกอย่างกำลังจะฟื้นฟูปุ๊บปฏิวัติเปรี้ยง
อ่าโอ้ยจะเป็นเสือตัวที่ห้าแห่งเอเชีย
เปรี้ยงลงไปอีกเพราะนั้น
อืม
เรื่องที่ทำให้ประเทศเราเนี่ยหรือคนเราเนี่ยจนลงไปเรื่อยๆก็เกิดจากการเมืองซึ่ง ไม่มีเสถียรภาพ การปฏิวัติที่ไม่ได้ปฏิวัติอย่างจริงจังเป็นการยึดอำนาจเพื่ออำนาจ
อ๋อ
ถ้าการปฏิวัติเป็นการปฏิวัติเพื่อการปฏิวัติมันไม่เป็นอย่างนี้ไง
อื
แต่เป็นการยึดอำนาจเพื่ออำนาจแล้วอำนาจนี่ไปเปลี่ยนเป็นโภคทรัพย์ไปเป็นประโยชน์เป็นทรัพย์สิน
ม อืม
ก็มั่งคั่งมั่งมีขึ้นมานะ ก็ร่ำรวยกันไปหมด
แต่ประเทศจนลง
ประเทศก็จนลงประเทศจนคนก็จนด้วย นี่มันก็เป็นอยู่อย่างนี้มาตลอด
อื
แล้วเราสังเกตว่าโอเคการปฏิวัติก็ช่างมันเถอะ ในที่สุด เขาก็ไป เราเปลี่ยนนายกมาแล้ว30คน จาก2ระบบ ประชาธิปไตยเผด็จการลูกแล้วก็ประชาธิปไตยผีดิบคือมีทั้งเผด็จการและประชาธิปไตยอยู่ด้วยกัน
อ๋อ
นะมันก็เป็นผีดิบอ่ะมัน
ในยุคในอดีตก็คือมีใช่ไหมคะ
ก็เป็นมาอยู่แค่นี้เอง
อืม
มันก็อยู่มาแค่นี้เองก็คือประชาธิปไตยผีดิบเนี่ยจะครองอำนาจมากที่สุดเผด็จการจะอยู่แวบเดียวประชาธิปไตยแวบเดียวแต่ลูกครึ่งเนี่ยจะอยู่นานที่สุด
อืม อ๋อ
แต่นี่ลูกครึ่งถ้าเป็นลูกครึ่งที่ดีมันก็ประเทศก็ต้องดีถูกไหม
ค่ะ
แต่มันเป็นผีดิบอ่ะมันก็แย่
อืมอืม
แต่ว่ามีคนอยู่ชุดมีเผด็จการเปลี่ยนไปนายกเปลี่ยน30กว่าคนนะ
ค่ะ30คน
รัฐบาลเปลี่ยนไปแล้ว63ชุด
ค่ะชุดนี้ชุดที่ 63
แต่รัฐมนตรีไม่เคยเปลี่ยนเลยเกือบไม่เคยเปลี่ยนเลยนอกจากตาย นอกจากตาย นอกนั้นหน้าตาเดิมหมด
อืม
พ่อไปลูกมา
อ
พ่อไปืน้องมาพ่อไปเมียมาผัวไปเมียมา
ม
เราอยู่กับคนชุดเดียวกัน
อืม
ไม่ว่าการเมืองจะเปลี่ยนไปยังไงก็ตามแต่ครม.จะเป็น63ชุดแต่รัฐมนตรีชุดเดียวตลอดกาล
อืม ซึ่ง มันไม่ดี
ถ้าเขาเป็นคนดี
อ่า
ประเทศต้องดีแน่
อ่า
เพราะถ้าคนดีๆอยู่ต้อง50 ปีเงี้ย
โอ้รุ่งเรืองเลย
โอ้ รุ่งมันต้องรุ่งเรือง
อ่า
แต่ความมันไปรุ่งเรืองที่ตัวเขาไง
ค่ะ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นคนพวกนี้ก็สร้าง เผด็จการเศรษฐกิจขึ้นมา
อ่า
คนเหล่านี้ครม.เนี่ยและรัฐมนตรีเหล่านี้ ก็ไปสร้าง เผด็จการเศรษฐกิจขึ้นมา
อืม
ซึ่งมันหนักหนาสาหัส เผด็จการการเมืองเนี่ยมันไม่ทำให้ประชาชนยากจนนะ มันก็ทำให้เขารู้สึกมีอึดอัด
อืม
พูดไม่ได้คิดไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
อืม อืมอืม
แต่เผด็จการเศรษฐกิจมันทำลายชีวิตประชาชนโดยตรงทำลายอาชีพโดยตรงทำลายเงินของประเทศโดยตรงและไปสร้างความมั่งคั่งเฉพาะกลุ่มเขา
อืมอืมอืม
เรื่องแบบนี้มันเคยเกิดขึ้นในเมืองจีน ตอนที่พ่อค้าจีนตอนที่ซุนยัตเซนปฏิวัติเสร็จ กลุ่มที่สนับสนุนพวกซุนยัตเซนขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีเนี่ย ก็เป็นคนที่มีอำนาจในประเทศจีน
ค่ะ
แล้วก็ แบ่งสรรปันส่วน ทุกสิ่งทุกอย่างในประเทศจีนให้อยู่ภายใต้กลุ่มอำนาจของเขา คนจีนในยุคนั้นถึงจะซุนยัตเซนจะล้มกษัตริย์ไปแล้ว แต่คนจีนยุคนั้นเรียกพ่อค้าเหล่านี้ว่า ราชวงศ์เมนดาริน
อืม
เป็นกษัตริย์วงใหม่
อื ม
แมนดาริน Dynasty เป็นราชวงศ์ใหม่เป็นราชวงศ์แมนดาริน หลังจากนั้นก็อยู่กันมามีความสุขพอใช้ได้ เหมาเจ๋อตุงขึ้นมายึดประเทศ ราชวงศ์แมนดารินก็เลยหนีมาอยู่ประเทศไทย ก็เลยหนีมาอยู่ประเทศไทย ก็เลยก็เติบโตกันมามีทุกวันนี้เราเขามีเงินจำนวนมากเข้ามามีเทคโนโลยีมีความรู้ มีเส้นสายดีแล้วก็มีแผ่นดินที่ต้องส่งของไปขายคือแผ่นดินที่ยากจนอย่างจีนสมัยที่ปฏิวัติใหม่ๆมันก็มีความต้องการสูงมากเขามีสินค้าในประเทศไทยเขามีที่ขายในเมืองนู้นเขาก็ขนกันไปขาย ได้เงินมาก็รวยก็มาซื้อที่เมืองไทยได้เงินไปซื้อมาซื้อที่เมืองไทยคนไทยก็ขายที่ขายที่ขายที่ชาวนาก็ขายที่ไป ตั้งธนาคารขึ้นมาพอเป็นธนาคารมาก็ผูกก็เอาเงินเฉพาะพวกกันเองไปซื้อข้าวคนอื่นกูไม่ปล่อยกูปล่อยเฉพาะพวก เฒ่าแก่ด้วยกันนั่งกันเต็มโต๊ะ13 14 คนบัญชาการเรื่องเศรษฐกิจทั้งหมด โต๊ะนั้น ไม่เคยล้มลงเลยจนถึงทุกวันนี้
อื
นั่นคือ
ม
คณะรัฐมนตรีทางเศรษฐกิจ ที่ไม่เคยไปจากประเทศนี้แล้วก็วันนี้กลายคนก็มีกันคนละเป็นแสนแสนล้าน
อืม อืม
นะ
คุณเผด็จคิดเห็นยังไงกับคำว่านักการเมืองนายทุนขุนศึกคือเขารวมพลังกันไหมคะ
อันนี้คือที่เราพูดไง
อ่า
อันนี้คือ ในทุนขุนศึก ปฏิวัติ
อืม
ตั้งรัฐบาลเป็นนายก
อืม
แล้วก็เอาพวกนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งมาเป็นคณะเป็นรัฐมนตรี
อืม
รัฐมนตรีเหล่านี้กับคุณขุนศึกก็ไปสร้างพ่อค้าหรือไปยอมรับหรือรับใช้แล้วแต่
อืมอืมอืม
นะบางครั้งก็ถูกสร้างขึ้นมาใหม่อย่างวันนี้มีเศรษฐีหนุ่มๆถูกสร้างขึ้นมามีเงินหลายแสนล้านทั้งที่หากินมาถึง10
อืม
ปี
อืม
นะก็มีเงินเท่ากับเถ้าแก่คนชุดเดิมแล้ว
ค่ะ
นะฮะก็มีเราก็เห็นอันนี้คือไปสร้างกันขึ้นมาใหม่ โดย อุปกรณ์ในการหากินชนิดใหม่
อืม
นะ จากการเอาที่ของเรียกว่าเมื่อก่อนเราก็มีประปานครหลวง ไฟฟ้านครหลวง อะไรก็ตามแต่วันนี้ก็กลายเป็นไม่มีนครหลวงไม่เป็นหลวงละ
อ๋อ
กลายเป็น ไฟฟ้าอะไรต่ออะไรไปแล้วนะแล้วก็ทำให้ค่าไฟฟ้าวันนี้
อืม
มันบดขยี้คนไทยจนยากจนทุกวันนี้ก็เพราะค่าไฟฟ้า
อื
ตัวนี้
ม
แล้วก็เห็นว่า
อืม
ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงรัฐบาลเท่าไหร่สิ่งนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลง
อืม
มันจะอยู่ตรงนี้ตลอดเพราะมันได้ประโยชน์ร่วมกัน
แล้วเราจะมีวันที่ประเทศไทยจะหลุดพ้นจากวงจรเหล่านี้ไหมคะ หรือเพราะเขาสร้างสมกันมาอย่างยาวนานจนมันยากที่จะแกะออก
วันนี้คุณเศรษฐาบอกเราก็ยังอยู่ในวิกฤตเศรษฐกิจ
ใช
ต้องหาเงิน500,000
่
ล้านไปปั๊ม ไปแจกชาวบ้านเพื่อให้เกิดแรงกระตุ้น
อืม อืม
มันกระตุ้นไปที่ไหนอ่ะ
<chuckles>
ในที่สุดเงินทั้งหมดก็จะไหลไปอยู่ที่เดิม
อืม
ที่เดิม ไม่ได้ไปไหน
อืม
คุณยัดมาเท่าไหร่ก็ไปตรงนั้นน่ะ มันต้องแก้ตรงการผูกขาดทางเศรษฐกิจก่อนที่ปลายทางก่อน
<chuckles> อืม
คุณทุบกระปุกให้แตกก่อนดิ เงินมันจะได้วนได้อันนี้ไม่ได้วนเพราะมันไปที่เดียวมันเป็นหลุมดำไง ถ้าในพวกนักดาราศาสตร์เขาจะพูดถึงหลุมดำ
อืม
ในกาแล็กซี่ต่างๆและหลุมดำคือที่สุดของดวงดาวทั้งหลายเมื่อเข้าไปในหลุมดำแล้วก็จะหายไป เรามีหลุมดำมาหือมาเลยอยู่ 7-8 หลุม
<chuckles> ซึ่งนับวันอีหลุมนี้มันก็จะขยายไปเรื่อยๆด้วยถูกไหมคะ
นะ มันก็ขยายจนเรียกว่ามันข้ามประเทศไปแล้วอ่ะ
เออ
มันใหญ่โตแล้วอ่ะ เมื่อรวมหลุมดำทั้งหมดในเมืองไทยรวมกันแล้วเนี่ยมันมีเงินมากกว่างบประมาณแผ่นดินแล้วแต่ละปี
อืม
ไอ้งบประมาณแผ่นดินเนี่ยได้จากการกู้ยืม จากเงินฝากจากธนาคารในประเทศไทยซึ่งเอาคนเอาไปฝาก ชาวบ้านหาเงินได้ก็ไปฝากแบงก์ แบงก์ก็ปล่อยให้ ไป ยืม
อืม
แล้วจะยืมเสร็จปั๊บ ก็ไปทำงาน แล้วเงินทั้งหมดก็ไหลกลับไปลงหลุมดำ มันเป็นหลุมดำของอะไรก็ตามแต่หลุมดำต่างๆมากมายมหาศาลนะฮะ
อืม
มันถูกผูกขาดโดยแทบจะทุกๆสาขาแล้วมีอย่างเดียวที่ยังไม่ถูกผูกขาดกันนี้ในการทำหากินคนไทย
อืม
มันมีแค่การท่องเที่ยว ที่ยังเจือจานให้ทุกๆคนมีทางทำมาหากินนะ
อืม อืม
นอกนั้นมันไม่มีอะไรแล้ว
อืม
ไม่มีอะไรแล้วนอกจาก ประปาก็ถูกผูกขาด
อืม
โซลาร์เซลล์ก็โดนผูกขาด
อือฮึ
ครั้งแรกก็ทำท่าจะเปิดเผย open
ค่ะ
วันนี้ก็ มันก็โดนกดดันไปอีกละ
เอ๊ะเรา1 นาทีหมดเวลาจริงปะคะหรือว่า10 นาที1 นาทีเหรอคะ
เร็วขนาดนี้เหรอ
โอ้ <laughs> งงมากเวลาทำไมมันหมดเร็วขนาดนี้งั้นขอสรุปแบบนี้แปลว่าถ้าการเมืองเรายังคงผูกขาดอยู่กับกลุ่มเดิมๆคนเดิมๆเพราะฉะนั้นเราก็ยังต้องอยู่กับทุนผูกขาดแบบนี้ต่อไปถูกไหมคะ
สรุปได้ว่าเราเปลี่ยนการปกครอง ประชาธิปไตยเผด็จการ เราเปลี่ยนรัฐบาลมาแล้ว30รัฐบาลเราเปลี่ยนครม.มาแล้ว63คณะเราไม่เคยเปลี่ยนรัฐมนตรีได้เลย
แล้วเราจะสามารถเปลี่ยนได้ไหมคะ
พูดไปมันก็จะกลายเป็นไปเชียร์พรรคก้าวไกลเขา
อ่าโอเค งั้นก็เอาเป็นว่าอยู่ที่ประชาชนแหละนะคะว่าเราก็เห็นแล้วนี่ที่ผ่านมาเป็นยังไงแล้วเราอยากจะให้ ประเทศไทยและความเป็นอยู่ของเราเป็นแบบไหนต่อไปมันก็อยู่ที่เราเลือกแหละถูกไหมคะอ่ะวันนี้ไม่น่าเชื่อหมดไม่ได้หูฝาดเนาะเราหมดเวลาใช่ไหม ใช่ <laughs> โอเควันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณเผด็จภูรีปฏิพันธ์ขอบพระคุณนะคะ
โอเคครับโอเคครับ
เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อะไร
วันนี้เนี่ยหวัดกินผมไม่ได้เลยนะนี่พูดด้วยความรู้สึกที่แท้จริง กินผมไม่ได้กินลูกเมียกินพรรคพวกเพื่อนฝูงอะไรต่างๆจามกันไอกันต่างๆแต่ผมไม่มีเลย ไม่ได้ทานยาอะไรด้วย มีแต่ ควอลิเทส แต่เพียงอย่างเดียว
เส้นโลหิตอุดตันในสมองอัมพฤกษ์แขนไม่มีแรง ขาเขอก็ไม่มีแรงเลย หนูต้องหัดเดินอยู่เป็นเดือนมันเซมันแทบเดินไม่ได้เลยอะใหม่ๆตั้งแต่กินมานะไอ้ตัวเนี้ย มันรู้สึกว่านอนหลับสนิทขึ้นนะการเดินมันก็ ค่อยๆดีขึ้นอย่างช้าๆนะผมมีความรู้สึกว่าการถ่ายอุจจาระมันดีขึ้นมันคล่องขึ้นเช็คไอ้ร่างกายมาแล้วตรวจเช็คอะไรมาแล้วมันก็โอเคหมด
10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น 10 ตาเห็นไม่เท่าได้ใช้จริง ได้มีสุขภาพที่ดีจริงกับตัวท่านเอง ในเมื่อโรคภัยร้ายก็ไม่สามารถคาดเดาได้ว่าจะมาเมื่อไหร่ ฉะนั้นแล้วสุขภาพที่ดีไม่ใช่เรื่องที่ต้องรอคอย คุณต้องเริ่มเติมสิ่งดีๆ ให้กับร่างกายตั้งแต่วันนี้ และเอนไซม์คอดิเทสก็เหมาะอย่างยิ่งที่จะดูแลคุณและคนที่คุณรัก
โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ หากคุณสั่งซื้อ Qualitas 1 ขวดขนาด 30 แคปซูล ปกติราคา 1,950 บาท ราคานี้เราไม่ขาย เราขายเพียง 1,300 บาทเท่านั้น กับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของคุณไปถึง 650 บาท รีบโทรเลย โทร 02 542 0975 6 099 287 9944 และ 099 440 3666